รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา IDOL CLUB ปัปปาดา IDOL CLUB IDOL CLUB
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ IDOL CLUB คลับของคนมีฝันที่จะมาสร้างพลังแห่งความสำเร็จไปด้วยกัน หากคุณผู้ชมกำลังมีความฝัน แต่กำลังท้ออยู่ อยากจะคอยลุกขึ้นสู้ อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีแรงบันดาลใจดีๆ จะมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปแถวสุทธิสารใจกลางกรุงเทพครับ มาย่านนี้รับรองว่ามีแต่ของอร่อยอยู่แน่นอน หากถ้าพูดถึงกระแสที่โด่งดังในตอนนี้นะครับ คงหนีไม่พ้นข้าวเหนียวมะม่วงถูกต้องไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ สิ่งที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักนั้นน่าสนใจมากกว่านั้นครับ เพราะว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเค้กข้าวเหนียวมะม่วง แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ อยากรู้ไหมครับว่าเค้กข้าวเหนียวมะม่วงจะหน้าตาเป็นอย่างไร ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ นี่นี่นี่มาถึงแล้วนะครับ ร้านข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียงที่เราตามหานะครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้เนี่ยเป็นอดีตไกด์นำเที่ยวนะครับ ที่ผันตัวเองครับ มาเดินตามหาความฝันในการเป็นเจ้าของธุรกิจครับ รวมถึงนะครับเขายังต่อยอดความสำเร็จมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่ด้วยเงินเพียง สองพัน บาทเท่านั้นครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวตามผมไปข้างในเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอ้ยเมนูเยอะแยะมากเลยนะครับเนี่ยไหนแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ถ้าลูกค้าทานเองคนเดียวนะคะ ก็จะเป็นไซส์
ครับ
S M L เนาะหรือคัพดอกไม้สวยๆ อย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดจะเอาไปใช้แบบว่าเป็นวันเกิดหรือโอกาสพิเศษเนี้ยค่ะ
อืมครับผม
เป็นรูปแบบเค้กก็จะดีกว่า
อ๋อครับผมน่าทานมากเลยน่าทานทุกอันเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะอันนี้ใช่คุณนุ่นหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ้าวคุณนุ่นเหรอครับงั้นผมขออนุญาตพูดคุยสักครู่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
อ่ะเชิญด้านนี้เลยครับเชิญด้านนี้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณสุภลักษณ์ภูลเสถียรหรือว่าคุณนุ่นเจ้าของร้านข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียงนั่นเองนะครับคุณนุ่นสวัสดีครับ คุณนุ่นครับงั้นช่วยเล่าที่มาที่ไปของร้านให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าก่อนที่จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียงเนี่ยเป็นยังไงมายังไงครับ
ที่มานะคะก็คือเกิดจากที่คุณปู่อะค่ะเป็นผู้คิดสูตรข้าวเหนียวมะม่วง
ครับ
ก็คือคิดสูตรข้าวเหนียวขึ้นมาแล้วท่านนะคะก็มาถามกับคุณพ่อคุณแม่ของนุ่นเอง
ครับ
ว่าอยากจะขายไหมถ้าอยากจะขายเนี่ยจะให้คุณคุณอาที่เป็นน้องสาวคุณพ่อเนี่ยค่ะเป็นผู้ทำส่งแล้วคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ออกไปขายแบบขายปลีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มต้นจากตรงนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ออกมาขายแบบรถกระบะอย่างเงี้ยค่ะใช่อยู่บนรถกระบะแล้วก็แบบเหมือนเป็นรถกระบะมีมีหลังคาอย่างเงี้ยก็เปิดท้ายขายขายอย่างนั้นมาตลอดขายอยู่ริมถนนในจังหวัดชุมพรค่ะ
อื ม ครับ รถกระบะเลยใช่ไหมครับ อืม อืม อันนั้นคือสมัยรุ่นคุณปู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรุ่นคุณพ่อคุณแม่ขาย
อ๋อ อันนี้คือจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ขายมายาวนานกว่าสามสิบปีแล้วค่ะพอตอนที่คุณพ่อคุณแม่ขายเนี่ยค่ะคุณพ่อคุณแม่ขายอยู่ประมาณสิบกว่าปี
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะก็ย้ายมากรุงเทพ
อืมครับผมก็คือเรียกว่าสูตรนี่พัฒนามาตั้งแต่รุ่นคุณปู่เลยใช่ไหมครับ
อ่าเป็นสูตรดั้งเดิมมามาตลอดเลยค่ะแล้วก็เริ่มมาพัฒนาในในรุ่นของนุ่น
ครับ ครับ
ค่ะก็คือจนกระทั่งนุ่นโตใช่ไหมคะนุ่นเรียนเรียนจบ
ครับ
ปุ๊บแล้วก็ได้ทำงานเป็นหัวหน้าไกด์ทำงานเป็นไกด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
อยู่พักหนึ่งจนกระทั่งมีลูกมีครอบครัว นุ่นก็เลยแบบเราต้องอยู่บ้านแล้วเพราะเราต้องเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง
ครับ อืมครับผม
พอต้องอยู่บ้านแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยว่าเออข้าวเหนียวมะม่วงของเราเนี่ยก็เปิดเพจผ่าน
อืม
Facebook เงี้ยค่ะเปิดเพจร้านข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียง
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ทำขายทำการแบบ โฆษณาผ่าน Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขาย
ครับ
Delivery อ่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
คุณนุ่นครับแล้วหลังจากที่ยิง ad แรกไปเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งแต่วันแรกที่เปิดร้านในเพจเลยนะคะก็มีลูกค้าติดต่อกลับมาหนึ่งท่านค่ะเพื่อจะสั่งสั่งซื้อของเรานุ่นก็ยังแบบว่ารู้สึกรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นค่ะคือเราเราคาดหวังไว้น้อยเราก็ไม่คิดว่าจะมีคนแบบติดต่อเรามาในวันแรกที่เราแบบเปิดขายเลยใช่
ครับ อืม ครับ ดีใจ ครับ เริ่มยิงแอด ครับ
ก็ลูกค้าติดต่อมาก็มีความกังวลค่ะลูกค้าก็ถามค่าส่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เช็คค่าส่งให้เขาด้วยความที่ค่าส่งอ่ะ มันมันอยู่ไกลกันลูกระหว่างบ้านลูกค้ากับบ้านนุ่นมันอยู่ไกลกันนุ่นก็กลัวว่าลูกค้าเขาจะสู้ค่าส่งไหมนะเขาสั่งแค่ไซส์
ครับ อืม
L ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ค่าส่งปาไปหนึ่งร้อยสี่สิบสองแล้วเราร้านใหม่ด้วย <laughs> ร้านมันเพิ่งเปิดวันแรกกลัวลูกค้าจะแบบว่ายังไม่มีความเชื่อถือเราเขาจะสั่งไหมพอรู้ว่าค่าส่งมันแพงแต่กลับกลายเป็นว่าลูกค้าแบบสั่งง่ายอะไรง่ายทุกอย่างคือง่ายหมดเขาโอเคกับเราหมดทุกอย่างเลย
ครับ ครับ โอเคหมดเลย มีเราเรากังวลคนเดียวใช่ไหมโอเค
ใช่ เรากังวลคนเดียวใช่นุ่นก็เลยแบบโอเคทำให้ลูกค้าเสร็จแล้วก็ไปส่งค่ะหลังจากนั้นก็กลายเป็นลูกค้าประจำมาตลอดลูกค้าคนแรกก็กลายเป็นลูกค้าประจำมาตลอดเลยค่ะถึง
ครับ อืมครับ รู้สึกดี
ใช่ยังรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกขอบคุณเขามาตลอดว่าขอบคุณที่เขาเปิดใจให้เราตั้งแต่วันแรกทำให้เราเหมือนมีมีพลังมีกำลังใจในการแบบขายของ
ครับ ครับ อืม ครับผม คุณนุ่นครับ แล้วจุดเริ่มต้นเลยเนี่ย อะไรทำให้เราคิดที่จะปรับปรุงดีไซน์ของข้าวเหนียวมะม่วงครับ
อ่าจุดเริ่มต้นเลยคือเกิดจากที่เราอยากขายให้มันมากอยากมีชื่อเสียง
ครับ ครับ
ค่ะอยากให้ทุกคนได้รู้จักอ่าด้วยความที่ข้าวเหนียวเราเราค่อนข้างมั่นใจว่ามันอร่อยอยู่แล้วเรากินมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเรากินมาตั้งแต่เด็กเรา
อ่าใช่ครับ <laughs> ตั้งแต่รุ่นคุณปู่
ใช่ตั้งแต่เขาเรียก
อ่า โอเคครับ
ครั้งแรกคำแรกของเราข้าวเหนียวก็คือข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียงเพราะฉะนั้นเราจะแบบปฏิเสธไม่ได้เลยว่าของคนอื่นจะอร่อยกว่าเรา
โอเคครับ
<laughs> อันนี้อันนี้เราต้องมั่นใจมากว่าของเราอร่อยแต่ทีนี้คนอื่นเขาจะมั่นใจกับเราได้ยังไงเราเลยต้องพยายามค่ะจะให้เขาเปิดใจลองเราโดยที่เรายังเป็นรูปแบบเดิมๆเหมือนคนอื่นอ่ะมันเป็นไปได้ยากมันอาจจะมีแต่ก็คือมันมันน้อยมากแล้วมันช้า
ครับ ครับ ครับ
เราเรานุ่นรู้สึกว่ามันช้าเพราะฉะนั้นเราต้องหาสิ่งอื่นเข้ามาผลักดันให้เขาสนใจเราแล้วลองเราอย่างน้อยลองเราสักครั้งหนึ่งแล้วเขาจะได้รู้ว่าข้าวเหนียวของเราถูกปากเขาหรือไม่ถูกปาก
อืม ครับผม
ถ้าถูกปากเขาอร่อยถูกใจเขากลับมาเป็นลูกค้าเราแน่นอนนุ่นก็เลยคิดรูปแบบอื่นๆขึ้นมาไม่ใช่แค่รูปแบบของความสวยงามในเรื่องของดอกไม้ของมะม่วงอย่างเดียวแต่เป็นรูปแบบของการที่ทานง่ายกินง่ายใช้งานง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็พยายามคิดแพ็กเกจคิดทุกอย่างให้มันแบบเข้าถึงลูกค้าในทุกๆทุกๆแบบทุกๆไลฟ์สไตล์ทุกๆการใช้ชีวิตทุกๆเพศทุกๆวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาซื้อเราได้ง่ายที่สุดแล้วก็ส่งถึงบ้านไม่ต้องมาเองไม่ต้องมาหาเราไม่ต้องมาตามหาร้านอะไรอย่างเงี้ยส่งถึงบ้านเลยค่าส่งเนี่ยถ้าคิดพอๆกับค่าน้ำมันมันก็พอๆกันซื้อเวลาซื้อการเดินทางที่ไม่ต้องเหนื่อยออกมาเดินทางนอนรออยู่บ้านเฉยๆได้กินของอร่อยได้กินของที่ตัวเองชอบ
ครับ อืม และพูดถึงมะม่วงพอดีเลย สงสัยครับ เรารับมะม่วงจากที่ไหนครับ
ปกตินุ่นจะใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ดำเนินสะดวกค่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอ่าช่วงช่วงมันน้ำดอกไม้ดำเนินสะดวกมันจะมีเป็นช่วงๆของเขาก็คือจะช่วงหน้ามะม่วงอะค่ะที่ออกเยอะๆก็คือเมษาพฤษภาช่วงนี้ค่ะมีนาเมษาพฤษภาช่วงเนี้ยมะม่วงน้ำดอกไม้ดำเนินสะดวกจะเยอะแต่พอมันหมดแล้วเราก็มาใช้น้ำดอกไม้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าก็จะเป็นน้ำดอกไม้สีทองนะคะอาจจะไม่ใช่ของดำเนินสะดวกแท้แต่เป็นน้ำดอกไม้สีทองที่เราเลือกแล้วก็คัดแล้วอย่างดี
อืม ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเอามาเขาเรียกมาเก็บไว้ให้มันหวานได้ที่ แล้วเราก็นำออกขาย แต่ถ้าแบบหวานหมดจริงๆ ไม่ทันจริงๆ สุกไม่ทันอย่างเงี้ยด้วยสภาพอากาศหรือด้วยอะไรที่เราควบคุมไม่ได้
ครับ ครับ
แล้วก็บอกลูกค้าตรงๆค่ะว่าวันนี้เหลือแต่มะม่วงหวานอมเปรี้ยวนะคะ ถ้าลูกค้ารับได้ลูกค้าทานได้โอเค
อืมครับ
ลูกค้าซื้อ
ครับ
แต่ถ้าลูกค้าแบบไม่โอเค ลูกค้าก็จะบอกเลยไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวกินวันอื่น อ่ะเขาก็จะไม่ต้องไปนั่งเสียใจว่าโอ้วันนี้ซื้อมาแล้วกินมะม่วงเปรี้ยวไม่โอเคเลยใช่ไหม
อืม ครับ อืมครับผม อย่างน้อยเราบอกเขาก่อนตรงๆ
ใช่
ใช่ไหมครับผม น้ำกะทิล่ะครับ ของเราเนี่ยพิเศษกว่าร้านอื่นยังไงครับ
กะทิที่ร้านจะใช้เป็นกะทิสดนะคะ
ครับ
พอเราใช้เป็นกะทิสดแล้วเนี่ยค่ะ มันจะสามารถยืดอายุของเขาได้
ครับ
อ่ะฮะอย่างสมมุติลูกค้าซื้อข้าวเหนียวไปแล้วอยากจะเก็บไว้อีกสักสองวันสามวันอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะก็สามารถเก็บได้โดยที่ไม่ต้องแช่เย็น ข้าวเหนียวก็จะยังทานได้นุ่มหอมหวานอร่อยเหมือนเดิม
อืม ครับ
โดยที่ไม่ได้แบบต้องเอาเข้าตู้เย็น
ครับ
พอเอาออกมาก็แข็งๆทานไม่ได้อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือการข้อดีของกะทิสดคือมันอายุมันจะยาว แล้วเราก็ทำสดใหม่ทุกวันค่ะ
ครับ อืม ครับผม ครับ ทำสดทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
อา ครับผม ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญแล้วครับ ผมสงสัยเหลือเกินครับว่า อะไรคือจุดเริ่มต้นของเค้กข้าวเหนียวมะม่วงครับ อะไรคือ เพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เค้กเป็นยังไง เค้กข้าวเหนียวมะม่วง อะไรคือทำให้เราเกิดไอเดียนี้แบบปิ๊งขึ้นมาได้เลยครับ
เอาจริงๆเลยนะคะ ก็คือจากการที่นุ่นน่ะพยายามสรรหา เราคิดเป็นถ้วยกันแล้ว เป็นกล่องก็แล้ว เป็นไซส์ S M L ก็แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่พอ
ครับ
อ่า ความน่าสนใจยังไม่พอ งั้นเราจะทำอะไรก็คิดค่ะ ข้าวเหนียวเราเอามาทำอะไรได้บ้าง เราจะทำอะไรได้บ้าง ก็คิดไปว่า เอ้ย จริงๆข้าวเหนียวมันเอามาใส่พิมพ์เค้ก แล้วเราก็ทำให้มันออกมาเป็นแบบเค้กได้นี่นา
อืมครับผม
อะไรอย่างเงี้ยก็ลองค่ะ แล้วก็จังหวะนั้นน่ะ จังหวะที่เราแค่คิดอ่ะ มันก็เหมือนมีลูกลูกค้าค่ะ จังหวะมันก็เข้ามา เหมือนโอกาสมันเข้ามา
ครับ
ลูกค้าก็มาทักเลยค่ะ ทางข้อความ
ครับ
อยากได้ข้าวเหนียวมะม่วง แต่ทำเป็นทรงเค้กให้หน่อยได้ไหม
อ๋อ อันนี้คือไอเดียนี่คือว่า
เพียงแค่เราคิด
เราคิด
อันนั้นก็เข้ามาเลยแทนที่ถ้าเป็นปกติทั่วไปเราคิดเราต้องลองทำแล้วเราก็อาจจะต้องกินเอง
เข้ามาเลย โอ้โฮ ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะแบบกินไม่หมดทิ้งใช่ไหมแต่อันเนี้ยจังหวะนั้นลูกค้าทักเข้ามา
อา ครับผม
เรารู้สึกว่าอุ๊ย เราได้ลองทำโดยที่เราไม่ต้องกินเองแล้วเราไม่ต้องทิ้ง
ครับ ครับ
บอกลูกค้าเลยค่ะว่าได้ถ้าลูกค้าเชื่อใจนุ่นว่านุ่นจะทำให้ได้ นุ่นก็
ครับ
พร้อมที่จะทำให้ลูกค้าได้เลย อย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผม
ลูกค้าก็บอกว่าได้เลยคุณนุ่นทำมาเลยทำยังไงก็ได้ เขาอยากให้เป็นเค้กให้หลานสาวเขาหลานสาวชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงมาก
อ๋อครับ
จัดเลยค่ะ
จัดเป็นเลยไหมครับ
ทำเป็นทรงเค้กกัดขึ้นมาดอกมงดอกไม้ทำเองครั้งแรกก็คือแบบก็คือสวยเลย
สวยเลยใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ พอส่งไปให้ลูกค้าก็ถูกใจถ่ายรูปมาให้รีวิวให้อย่างเงี้ยนุ่นก็ได้เอามาลงหน้าเพจหลังจากนั้นแค่อาทิตย์เดียวค่ะก็มีลูกค้าอีกท่านหนึ่งสั่งเค้กสามปอนด์ก้อนใหญ่กว่าเดิม
ครับ อืมครับ ก้อนใหญ่กว่าเดิมอีกใช่ไหม คราวนี้ สาม ปอนด์เลย
ใช่สามปอนด์ก้อนใหญ่กว่าเดิมสั่งมานุ่นก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเคลูกค้าเขารับได้
ครับผม ครับ
ตอนแรกที่นุ่นจะทำนุ่นก็คิดว่าอาจจะมีลูกค้าบางคนที่เขาไม่เก็ต
ครับ
เขาไม่ค่อยเข้าใจว่าอะไรคือเค้กข้าวเหนียวมะม่วง
ใช่ครับผม
อะอะไรคือการเอามะม่วงมาแบบเป็นแผ่นๆบางๆกินแล้วจะอร่อยหรออะไรอย่างเงี้ยแต่นุ่นก็ยังรู้สึกว่ามันมันต้องได้ดิอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ ครับ
ลองค่ะลองขายไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยจนขายขายขายลูกค้าก็ถูกใจชอบเปลี่ยนมาเป็นแบบใส่ในถ้วยเป็นดอกไม้เอาไปทำบุญ
อืมครับ
อะไรอย่างเงี้ยเอาไปทำบุญเอาไปสัมมนาเอาไปจัดเบรกเงี้ยคือแบบกลายเป็นมันต่อยอดมันมันไปได้เยอะนุ่นก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันไปได้เยอะงั้นเราจะต้องทำมากกว่านี้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ทำมาเรื่อยๆอะค่ะจนถึงทุกวันนี้ใช
จนมาถึงทุกวันนี้โอเคครับ
่
แหมคุณนุ่นครับ ผมชักอยากเห็นแล้วสิครับว่าหน้าตาของเค้กข้าวเหนียวมะม่วงจะเป็นยังไง และทำไมถึงมียอดขายได้มากมายขนาดนี้ งั้นเดี๋ยวคุณนุ่นทำให้ผมได้สักที่หนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันต่อนะครับ
ได้ค่ะ
ว้าวว้าวว้าวมาแล้วนะครับ อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ กับเค้กข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียงที่ตามหานะครับแหมคุณนุ่นครับ สีสันน่ากินมากเลยครับเนี่ย
ค่ะ <laughs>
โอ้โหรูปทรง เอ๊ะรูปทรงนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ คุณนุ่นครับ
ก็ได้มาจากการที่เราอยากจะทำให้มันเป็นเค้กนี่แหละค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
โอเคครับ อันนี้คือจุดเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
นะครับจุดเริ่มต้นคืออันนี้เลยนะหลังจากนั้นแตกมาเนี่ย อันนี้อยากให้คุณนุ่นอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ค่ะพอมันเป็นเค้กแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
นุ่นก็คิดว่าในเมื่อมันเป็นเค้กดอกไม้ได้มันก็ต้องมาอยู่ในถ้วย
ครับ
คนที่เขาอยากจะทานคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะเป็นเค้กเป็นคัพดอกไม้ข้าวเหนียวมะม่วงทานคนเดียวก็ได้เพราะว่าหนึ่งหนึ่งท่านก็กำลังอิ่มพอดีหรือจะเอาไปทำบุญหรือไปจัดเบรกเอาไปใช้ในงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันใช้ง่ายถือง่ายทานง่ายเพราะว่ามันตักในถ้วยราดน้ำกะทิทานได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 อืม อืมครับผม
สะดวกสบาย
ใช
แล้วก็จะมีเป็นคัพลูกเต๋าค่ะสำหรับคนที่แบบชอบแบบมะม่วงชิ้นใหญ่ๆ
่ เต็มคำนะชอบแบบเต็มคำหน่อยใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่เต็มคำอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทานง่ายแบบง่ายสุดๆไปเลย
ครับผม
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่อันนี้ก็จะเป็นคัพลาวาค่ะ
ครับ
ตัวน้ำกะทิตัวนี้ค่ะมันจะเป็นตัวใหม่ที่นุ่นคิดขึ้นมาก็คือมันจะมีเนื้อมะพร้าวอยู่ข้างในด้วย
ครับ
เวลาเราทานแล้วเนี่ยค่ะก็จะได้สัมผัสของเนื้อมะพร้าวด้วยน้ำกะทิเนี่ยค่ะก็จะคล้ายคลึงกับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้จะมีความแบบเข้มข้นพอเวลาเราราดลงมามันจะเหมือนแบบเราราดลาวาลงไป
ครับ อ๋อ ถึงได้ตามชื่อใช่ไหมครับเยิ้มๆ
มันจะมีความเยิ้มเยิ้มมีความอ่าใช่
อา
มันก็จะให้ความแตกต่างแปลกใหม่สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบอะไรเดิมๆชอบลองของใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้อร่อยลูกค้าทานแล้วติดใจชอบ
ครับ อืมครับ ครับ อืม อา ครับ แล้ว ถามหน่อยครับว่าตรงนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
นุ่นแค่อยากรู้สึกรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนให้ลูกค้าแบบแบ่งบางคนเนี่ยค่ะไม่ชอบทานน้ำกะทิตัวเนี้ยเนื่องจากว่าตัวเดิมอะค่ะมันจะเข้มข้นมาก
ครับ ครับ
มันจะแบบหวานเค็มมันคือเข้มข้นเลยแต่ตัวเนี้ยมันจะแบบ
อืม ใช่ครับ
drop ลงมานิดนึงแล้วก็มีความแปลกใหม่คือแบบบางคนชอบทานข้าวมันจะเหมือนแบบเหมือนทานขนม
ครับ
ขนมสมัยใหม่เข้ามาแล้วก็มีเนื้อมะพร้าว
ครับ ครับผม อืม
มีความได้ทานเนื้อมะพร้าวกับข้าวเหนียวแล้วก็มีมะม่วงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
มันก็ให้ความรู้สึกแปลก
ครับ
ให้ความรู้สึกไม่จำเจไม่เบื่อ
อา ครับ อา ตอนนี้ก็เป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยใช่ไหมครับถ้ามาซื้อนะครับผมนะ
ใช่ค่ะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลย
อา โอเค แล้วสีต่างกัน รสชาติต่างกันไหมครับ
ไม่ค่ะข้าวเหนียวสามสีของที่ร้านนะคะจะเป็นสีขาวนะคะสีเขียวใบเตยสีม่วงอัญชัน
ขอโทษนะครับ ครับ
ทั้งสามสีรสชาติเหมือนกันค่ะแค่ว่าเราต่างสีเฉยๆทำสีขึ้นมาเนี่ยค่ะเราใช้วัตถุดิบธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้ไปเพิ่มรสชาติใดๆ
อืม ครับ ครับ
ค่ะเพิ่มความสวยงามให้อย่างเค้กเนี่ยค่ะมันจะเป็นสองชั้นใช่ไหมคะ
ครับ
จะมีชั้นชั้นแรกเป็นข้าวเหนียวแล้วก็มีมะม่วงแทรกตรงกลางชั้นที่สองก็จะเป็นข้าวเหนียวขึ้นมาอีกเงี้ยค่ะก่อนที่จะไปเป็นดอกไม้ด้านบนพอมันเปลี่ยนสีข้าวเหนียวไปอย่างเงี้ยบางทีเป็นขาวสลับเขียวเขียวสลับม่วง
อา ครับ
อย่างเงี้ยม่วงสลับขาวอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มความสวยงามให้กับเค้กเข้าไปอีกเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม ก็คือจะเพิ่มความสวยงาม
ใช่เพิ่มความสวยงามความไม่น่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เดิม
ใช่ไหมครับ อืม ครับผมนะ โอเค ทีนี้ก่อนที่ผมเข้ามา มาร้านคุณนุ่นเนี่ยนะครับ
ๆค่ะ
ผมเห็นชาวต่างชาติมาทานเยอะมากเลยนะครับผมนะ
ค่ะ
เอ่อ รู้สึกยังไงบ้างครับว่า ที่ว่ามีชาวต่างชาติเนี่ยมาชอบทานข้าวเหนียวมะม่วงของเราครับ
ก็รู้สึกดีค่ะแล้วเราก็เหมือนกับเรารู้อยู่แล้วด้วยค่ะว่าต่างชาติอะค่ะเขาชอบข้าวเหนียวมะม่วง
ครับ อา แล้วพอเริ่มมีการทำรูปแบบออนไลน์มากขึ้นครับเนี่ย อ่า คุณนุ่นรู้สึกว่าสื่อออนไลน์เนี่ยมาช่วยคุณนุ่นในการขยายฐานลูกค้าไหมครับ
ค่ะมีส่วนช่วยแบบแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเพราะว่าอย่างที่นุ่นบอกว่านุ่นอะเติบโตจากการขายออนไลน์นุ่นเปิดเพจขายเพจนุ่นขายอยู่ที่บ้านนะคะนุ่นไม่ได้แบบมีการเปิดหน้าร้านออกไปเจอลูกค้าที่แบบลูกค้าเดินผ่านร้านฉันเอาเหลียวมามองเดินมาซื้อไม่ใช่
ครับ ครับ อืม ครับ
นุ่นนะคะขายออนไลน์เป็นการทำโฆษณายิง ad เพราะฉะนั้นลูกค้าที่จะเข้ามาหานุ่นจะต้องผ่าน Facebook ผ่านเพจข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียงเท่านั้น
ครับ อืม
ลูกค้าก็ต้องดูรูปสิ่งที่เราจะต้องทำคือการถ่ายรูปให้สวยถ่ายรูปให้ชัดเจนรายละเอียดที่เราเขียนลงไปมันจะต้องละเอียดลูกค้าอ่านปุ๊บต้องเข้าใจว่าเอ้ยอันเนี้ยคือเค้กข้าวเหนียวมะม่วงนะถ้าเราอยู่ดีๆถ่ายรูปไปอย่างเดียวอย่างเงี้ยมองก็ไม่รู้หรอกค่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้
อืม ครับ ครับ
แรกๆอ่ะมันเป็นปัญหากับนุ่นนิดนึงตรงที่ว่าจะทำยังไงให้เขารู้นะนุ่นเขียนตัวหนังสือใหญ่ เค้กข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียง
เค้กข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียง
พอเป็นเค้กพอลูกค้าอ่านคำว่าเค้กปุ๊บบางคนเขาไม่เข้าใจเค้กคือขนมปัง สิ่งแรกที่เขาคิดเค้กคือขนมปังอย่างเงี้ยเราก็แบบพยายามถ่ายรูปให้เห็นข้าวเหนียวว่า
ใช่ครับผม ครับ
เนี่ยมันคือข้าวเหนียวนะ
มันคือข้าวเหนียวนะ มันไม่ใช่เนื้อเค้กนะ
มันไม่ใช่เค้กใช่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็พยายามถ่ายรูปค่ะ
ครับผม
แล้วก็สร้างความชัดเจนให้กับผลิตภัณฑ์ของเราให้เห็นข้าวเหนียว เลือกบรรจุภัณฑ์ที่มันสามารถเห็นข้าวเหนียวได้ชัดเจน
ครับ
เวลาถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเห็นเลยว่า
ตรงนี้นะครับ อา ก็จะเห็น
มันคือข้าวเหนียวนะมันไม่ใช่ตัวเค้กนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อ๋อ ครับ
เรายิง ad ไปมากขึ้นทำอะไรมากขึ้น เขียนข้อความที่มันชัดเจนมากขึ้น ลูกค้าเขาก็อ่านเขาก็เข้าใจเขาเห็นรูป
ครับ
พอเขาเห็นรูปมันสวยอ่ะอุ้ยมันแปลกใหม่เขาก็อยากลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบทักมาถามทักมาอะไรเงี้ยเขาก็จะมีคำถามค่ะ
ครับ
มันเป็นข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหมมันยังไงหรอมันอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องส่งยังไงไม่แตกไม่พังไม่เละหรอไอ้ทุกคำถามมันก็มาหมดแล้วก็ค่อยๆตอบเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> อ๋อ อา ครับผม อืม ครับ ก็คือยังมีคำถามอยู่ ใช่ไหมครับว่า
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ยังมีอยู่ค่ะ
อา ทุกวันนี้ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ?
แต่ก็คือน้อยลง
อาครับผม
นะคะน้อยลงมากก็ยังมีอยู่บางคนที่คิดว่า คือด้วยความที่หน้าตาของมะม่วงมันสวย
ครับ
เขาก็ไม่คิดว่ามะม่วงมันจะสามารถมาทำอะไรแบบนี้ได้อะไรเงี้ยยิ่งในปัจจุบันนะคะนุ่นไม่ได้ทำรูปแบบนี้อย่างเดียวมันจะเป็นแบบดอกไม้ลายสามดอก
ครับ ครับ
ลายเก้าดอกลายแปดดอกแล้วก็มีรูปแบบอื่นๆที่แบบนุ่นคิดขึ้นมาอีกอยู่ในกล่องสามเหลี่ยมมั่งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาก็จะยิ่งแบบมะม่วงมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เพราะว่าเขาอาจจะติดภาพนะครับ คุณผู้ชมดูนะครับ อาจจะติดภาพว่ามะม่วงจะต้องเป็นแบบนี้
ชิ้นใช่
จะต้องเป็นชิ้นใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสามารถทำมาให้เป็นรูปดอกไม้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ ก็เรียกว่าสวยงาม
สร้างความสวยงาม
อา
ให้กับผลิตภัณฑ์ของเราให้มีคนมาสนใจ
โอเค อา ครับผม ก็ในช่วงแรกเริ่มเลย คือคุณนุ่นก็ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงต้น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
อืม ก่อนที่จะเปิดร้านใช่ไหมครับ?
เปิดออนไลน์อยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีค่ะ
ครับ
ขายอยู่แต่บนบ้านขายอยู่แต่บนคอนโด
ครับ
ตอนแรกนุ่นขายอยู่ในบ้านก่อนเป็นบ้านเช่า
ครับ
แล้วนุ่นก็ย้ายกลับมาอยู่คอนโดของคุณแม่
ครับ
ก็มาขายอยู่บนคอนโดเป็นอย่างนี้มาตลอดประมาณ สองถึงสาม ปี
ครับ
จนกระทั่งได้มาเปิดหน้าร้านพอเปิดหน้าร้านนะคะมันก็เหมือนเหมือนเดิมอ่ะคือกลุ่มลูกค้าเราก็ยังคงมุ่งมาที่ Facebook เหมือนเดิม
ก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมครับ?
ใช่เพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้แบบไม่ได้ present ตัวเองหน้าบ้าน
ครับครับ
อ่ะฮะแล้วตรงจุดที่เราอยู่อ่ะมันก็ไม่ได้แบบคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะขนาดนั้นมันไม่ใช่แบบชุมชนไม่ได้ตลาดอะไรแบบนั้นอ่ะ
ครับ ครับ
เราก็เน้นขายออนไลน์เหมือนเดิมค่ะส่วนด้วยความที่เราสะสมลูกค้ามาแล้วประมาณ สองถึงสาม ปีพอเรามามีหน้าร้านปุ๊บลูกค้าที่เขาเคยเป็นออนไลน์เคยซื้อแล้วอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเขาก็เฮ้ยมาหาได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออยู่ตรงนี้มารับหน้าร้านได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ลูกค้าใหม่จาก
ครับ อ๋อครับผม
Facebook ตลอดค่ะเพราะเรายิง
อืม
ad ทำการยิง ad ทำการโฆษณาแล้วเราก็ขายผ่านแพลตฟอร์มที่เป็น Delivery
อา ครับผม
อ่ะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนเราก็ เข้าร่วมกับทุกแพลตฟอร์มใช่ค่ะ
เข้าร่วมหมดเลยนะครับ
เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงง่ายขึ้น
ครับ
อ่าเวลาลูกค้าเกิดแค่อยากจะกินไซส์ M หรือจะกินไซส์ L อ่ะกดสั่งผ่าน Delivery โดยที่ไม่ต้องมาสั่งผ่านทางร้าน เพราะว่ามันแค่กล่องเดียวอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ต้องมาคอยส่งที่อยู่ ไม่ต้องมาคอยโอนเงินก่อน จ่ายกับพี่ไรเดอร์ได้เลย
อา
อย่างเงี้ยมันก็ง่ายกว่า
ครับผม ครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เข้ามามีบทบาทเนี่ย รู้สึกว่าช่วยได้เยอะมากเลยไหมครับ?
ช่วยได้เยอะมากค่ะ แล้วก็ดีใจที่ทุกๆคนให้การยอมรับ เพราะว่าถ้าทุกคนยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมคือการเดิน walk in มาซื้อ
ครับ
เราก็คงจะแบบไม่ได้ก้าวไกลมาถึงทุกวันนี้ บางทีตอนนี้นุ่นรู้สึกว่า ไม่ว่าเราอยากจะกินอะไรไกลแค่ไหนอะไอแพลตฟอร์ม Delivery ตรงเนี้ยเข้ามามีส่วนช่วยทำให้เราได้กินง่ายขึ้นไปหาถึงเขาได้ง่ายขึ้น
ครับ สำคัญกว่านั้นนะครับคุณนุ่น ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่โอกาสสำหรับ เอ่อ คนซื้อนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นโอกาสสำหรับคนขายด้วยถูกต้องไหมครับคุณนุ่นครับ?
ใช่ ค่ะ ใช่คนขายอย่างพวกเราเนี่ยค่ะ อย่างสมมุติเราอยากจะทำธุรกิจอะไรที่ไม่อาจจะไม่ใช่แค่นุ่นนุ่นพูดถึงตัวนุ่นเนาะอย่างของนุ่นนะคะมันมีโอกาสมากขึ้น เพราะว่าถ้าเราขายอยู่แต่ในโซนของเราตรงที่เราอยู่อ่ะมันก็จะได้กลุ่มลูกค้าแค่ตรงเนี้ย
ครับ
ถูกไหมแต่อันเนี้ยเราขายได้ไกลขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราขายได้ไกลขึ้นใช่ไหมมันก็ขายได้ทุกพื้นที่อ่ะ
ครับ
ลูกค้าจะอยู่ตรงไหนอ่ะเงินก็วิ่งเข้าหาเราอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับผม
อืม ไม่เราไม่ต้องแบบไปวิ่งหาลูกค้าอย่างถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะอ๋อต้องวิ่งไปตลาดนัดตรงนั้นต้องวิ่งไปตลาดนัดตรงนี้ต้องวิ่งไปตลาดนัดตรงนู้นเพื่อที่จะไปเจอลูกค้าถูกไหมคะแต่ตอนนี้เราอยู่ที่เดิมให้ไรเดอร์เป็นคนวิ่งไปส่ง
<chuckles> ใช่ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเราขายได้หมดเลยมันเป็นโอกาสที่สร้างอาชีพใหม่ๆให้กับไรเดอร์ด้วยค่ะ
อืม อืม ครับผม
อืม
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเราด้วยครับโดยที่ตัวเราเองเนี่ยเริ่มต้นถ้าเราไม่มีทุนเยอะก็ไม่เป็นไร
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าจริง ๆ เราแค่ แค่เริ่มจาก
สองพันบาท
สองพัน นะครับผมเริ่มจาก
ใช่
สองพัน เท่านั้นเองนะครับผม นะ แล้วตอนนี้เนี่ยมีตัวช่วยหรือมีโพรโมชันอะไรบ้างครับ?
ค่ะสำหรับตัวช่วยและโปรโมชั่นนะคะนุ่นก็จะมีทุกเดือนค่ะก็เข้ามาดูได้ที่หน้าเพจ
ครับ
หรือทักมาถามก็ได้ค่ะทาง ไลน์ แอดทางข้อความเพจ Facebook ว่าเดือนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะแล้วเราก็มีโปรโมชั่นต่างๆผ่านแพลตฟอร์ม Delivery ค่ะก็มีโปรโมชั่นผ่านทุกๆทุกๆแอปอะค่ะ
ทุก ๆแพลตทุก ๆ แอปเลยนะครับผม
อ่าทุกๆแอปก็จะมีโปรโมชั่นลองกดเข้ามาดูว่ามีโปรอะไรตอนนี้เราใช้โปรอะไรอยู่
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะมีทุกอย่างเลย
อืม เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ สมัยนี้นะครับผมว่า เอ่อ เทคโนโลยีต่างๆนะครับ หรือแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆ หรือรูปแบบออนไลน์นะครับ เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ประกอบการเลยนะครับผมนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ มาถึงขนาดนี้แล้วครับคุณนุ่นครับ ประสบความสำเร็จมาขนาดนี้แล้ว ไม่ใช่แค่สร้างชื่อเสียงในประเทศเท่านั้นนะครับ ชาวต่างประเทศยังมา เรียกว่ามาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงของคุณนุ่นเลยนะครับ คุณนุ่นมีเคล็ดลับความสำเร็จอะไรที่อยากจะแชร์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ค่ะก็สำหรับทุกๆคนนะคะที่ รู้สึกว่าตอนนี้สถานการณ์มันเป็นสถานการณ์โควิดเนาะการทำมาหากินหรืออย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากขึ้นแต่ว่าถ้าทุกคนยังคิดว่าเราจะทำอะไรไม่ได้เลยในสถานการณ์เนี้ยนุ่นอยากให้เปลี่ยนความคิดใหม่อะไม่ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนลองมองสิ่งที่อยู่รอบตัวค่ะสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวความสามารถของเราหรืออ่าอะไรที่ที่บ้านเราทำสิ่งที่เคยมีมาแล้วในรุ่นพ่อรุ่นแม่ลองหยิบเอามาปรับใช้ลองมาสร้างเป็นอาชีพของเราขึ้นมาแล้วก็ขายผ่านช่องทางที่ไม่ใช่ช่องทางเดิมๆเป็นช่องทางออนไลน์ Delivery อะไรอย่างเงี้ยค่ะนุ่นนุ่นคิดว่ามันจะทำให้เอ่อคุณทำมาหากินได้ง่ายขึ้นอ่ะ
อืมครับผม
แล้วก็ อันดับแรกเลยนุ่นอยากให้อย่าเพิ่งไปคิดถึงปัญหา
ครับ
เวลาอยากจะทำอะไรสักอย่างนึงให้ให้คิดถึงว่าสิ่งสิ่งนั้นจะตอบแทนอะไรเราได้บ้างถ้าเราทำมันสำเร็จอย่าไปคิดถึงปัญหาบางคนเนี่ยพอจะเริ่มปุ๊บอุ๊ยตรงนั้นคือปัญหาอุ๊ยตรงนี้คือปัญหาอย่างนุ่นนะคะนุ่นเริ่มตอนเริ่มอะถามว่าปัญหามันเยอะไหมปัญหามันเยอะอะทั้งเรื่องมะม่วงทั้งเรื่องรถไม่มีส่งทั้งเรื่องที่อยู่ของเราอยู่ในหมู่บ้านลึกลับในหลืบ
ครับ ครับ
แต่นุ่นไม่ได้มองตรงนั้นเลยนุ่นมองแค่ว่าเราจะต้องทำยังไงให้เราแก้ปัญหาตรงนี้ให้มันหมดไปแล้วเราก็จะขายข้าวเหนียวมะม่วงของเราให้มันเป็นที่รู้จักให้คนได้กิน
ครับ
อ่าและให้เราสำเร็จ
อืมคุณนุ่นครับสุดท้ายนี้นะครับคุณนุ่นอยากจะฝากแรงบันดาลใจอะไรให้กับคุณผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ค่ะก็ขอให้ทุกๆคนอดทนค่ะไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ตามถ้าลงมือทำแล้วต้องอดทนค่ะอดทนที่จะเก็บสะสมลูกค้าของเราไปเรื่อยๆนะคะแล้ววันหนึ่งลูกค้าจำนวนน้อยๆที่เราสะสมจะเยอะขึ้นในสักวันหนึ่งแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จมันจะค่อยๆเยอะขึ้นค่ะ
ครับ ครับจะค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ
ใช่ค่ะอย่ารีบร้อนอย่าแบบอย่ารีบค่ะทุกอย่างต้องอดทนไม่ว่าจะอาชีพอะไรไม่ว่าจะขายอะไรอดทนเท่านั้น
ครับ
แล้วจะสำเร็จค่ะ
ครับก็ยังไงผมขอบคุณสำหรับเรื่องราวดีๆของคุณนุ่นมากเลยนะครับผมนะและคุณผู้ชมนะครับหลังจากที่ผมได้พูดคุยกับคุณนุ่นนะครับผมได้รับข้อคิดดีๆมากมายเลยนะครับหนึ่งในข้อคิดดีๆที่ผมได้รับนะครับคือในเรื่องของการที่มองหาสิ่งรอบตัวเรานะครับถ้าเราอยากจะเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งลองมองหาสิ่งรอบตัวเราก่อนนะครับอย่างคุณนุ่นเนี่ยนะครับเขาก็มองหาจากความสามารถที่อยู่รอบตัวเขานะครับที่เขาได้เรียนมาจากคณะการท่องเที่ยวและโรงแรมนั่นเองนะครับคือในเรื่องของการแกะสลักนั่นเองนะครับแกะสลักผลไม้นะครับผมนะและเขาก็นำทักษะนั้นแหละมาต่อยอดจนเป็นธุรกิจและเติบโตได้อย่างทุกวันนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมก็อยากจะฝากคุณผู้ชมนะครับลองกลับไปคิดดูนะครับถ้าอยากจะเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับลองคิดดูนะครับว่าตัวเรามีความสามารถอะไรนะครับและสิ่งนั้นเนี่ยอาจจะสามารถสร้างมูลค่าและสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมก็เป็นไปได้ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณนุ่นมากนะครับสำหรับเรื่องราวดีๆนะครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับเรื่องราวดีๆของเราในวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆและข้อคิดดีๆในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมเรื่องราวดีๆของเราเป็นประจำได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมคุณนุ่นและทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ตอนต่อไปสวัสดีครับ เรียนรู้การตลาดออนไลน์เจาะกลุ่มเป้าหมายสร้างรายได้อย่างมั่นคง